สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอ้หนุ่มรถไถซิ่ง นะครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการติดตั้งแตรนะครับผม อันนี้ติดตั้งแตรใส่กับรถไถเดินตามนะครับผม ก็ไม่รู้ว่า ก็เขาก็ มันก็มีคนทำได้แหละครับ แต่ ส่วนน้อยนะครับผมที่เห็น ส่วนมากเขาไม่ติดแล้วครับ <laughs> อันนี้ผมก็ เอามาติด ใส่รถไถเดินตามนะครับผม อันนี้เป็นแต่ แต่เขียวนะครับ แต่ปากเดียว แต่ก่อนนี่มันเป็นสามปากนะครับผม เจ้าของเดิมเขาก็ ไปตีจนมันหักนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นตัวนี้นะครับผม ของเดิมเขาก็ตีจนหักครับ มันก็เหลืออยู่ปากเดียว ผมก็เลยเอามาใส่ นะครับ อ่ะ วันนี้ เอา อันใดก่อน เริ่มไหน อันนี้ครับ เริ่ม เริ่มด้วยจาก ตัวนี้นะผม นี่ ตัวนี้เป็นตัวแปลงไฟของ รถ มอไซค์นะผม ต่อออกมาจาก ไดพัดลมนะผม มันมีอยู่เส้นหนึ่ง ที่ว่าออกมาจากไดพัดลมนะครับ นี่ ไล่ลงมาก็มาหาแบตนะครับผม นี่ เป็นแบตรถมอเตอร์ไซค์นะผม เป็นแบตมอเตอร์ไซค์ สิบสองโวลต์นะครับผม ตอนนี้ก็ต่อไฟหน้าแล้วผม นี่ ไฟ แอล อี ดี ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแต่นะผม แต่นี่ <laughs> แต่นี่ครับ ผม เดินสายเป็นสองเส้นนะครับผม เอ่อ เส้นหนึ่งออกจากนี่ เข้ามาหา เข้ามาหาแบต นะครับ เข้ามาหาแบตเส้นหนึ่ง แล้วก็ อีกเส้นหนึ่ง เดินออกไปนะครับผม มันมีเส้นหนึ่งเข้าหาแบตนี่ เดี๋ยวผมหาให้ดูครับ อ่า เดี๋ยวผมไล่ให้ดู นี่ครับ มันจะมีอยู่เส้นหนึ่ง เข้าหาแบตนะครับ เส้นหนึ่งเข้าหาแบต แล้วก็ แล้วก็น่าจะอีกสอง อีกสองเส้นนี่ สองเส้นก็ สองเส้นนี่ เดิน เดิน เดินออกจาก เดินออกจากแบตนะครับ นี่ ผมไม่รู้ว่าเขาติดตั้งยังไงนะ นี่ ผม เอ่อ เอามา อธิบายให้ดูพอคร่าวๆนะครับ ถ้าไม่ ถูกต้องยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่ก็เป็นถังลม ถังลมนี่ ใช้เป็น อ่า ถังตัวนี้มัน อัดประมาณอยู่ที่ร้อยสี่สิบ แต่ผมเติมมาแค่แปดสิบ นะครับ ลั่นมากนะครับผม ลั่น ลั่นบ้านเลยครับ ตัวนี้บีดังแสบมากครับผม แต่ปากเดียวตัวนี้แต่เขียว ตัวนี้ผมก็บีบ มันน่าจะเหลือประมาณเจ็ดสิบหรือหกสิบปอนด์นี่แหละครับ นี่ นี่ก็เป็นสายนะครับผมก็เดินมา นี่ครับสวิตช์แต่ นี่นะครับผม นี่ ไม่มีใครทำหรอกครับ นี่ก็เป็น ก็ติดเล่นๆนะครับผม ที่แรกเป็นแต่ลมไฟฟ้านะครับผมติด มันไม่ค่อยสะใจแล้วก็มาติดตัวนี้แบบ ดังแบบ ดังแรงมาก ขนาดปากเดียวนั่นนี่ ถ้าเป็นเขียวสองปากนี่ผมว่าแสบกว่านี้นะครับผม นี่ขนาดปากเดียวแบบแบบแสบมากนะครับผม นี่นะครับ พอให้ดูคร่าวๆนะครับผม มาเดี๋ยวมาเอ่อ นี่ครับก็มุมมองในการขับครับเดี๋ยวมา ฟังเสียงกันนะครับผม ดังแรงมากครับ หนีวัวตื่นแล้วครับ อ่ะ แสบมากครับผม อ่ะโอเคนะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผม นานๆทีได้ลงคลิป ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม วันนี้ก็จะมาไถ ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยว ติดตามกันคลิปต่อไปนะครับผม โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ